พาณิชย์จัดกิจกรรม Thai Fruit Festival 2024 by MOC ในงานมหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 ณ ท้องสนามหลวง นำผลไม้สดผลไม้แปรรูป ขนมหวานไอศครีม มาจำหน่ายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวรวมทั้งสิ้น 5 วัน การจัดงานในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเพิ่มช่องทางการระบายผลไม้ของไทยที่กำลังออกสู่ตลาด ช่วยเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร และยังเป็นการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ผลไม้ไทยให้เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยว ทั้งไทยและต่างชาติที่มาเล่นสาดน้ำซึ่งจะทำให้ผลไม้ไทยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น โดยงาน Thai Fruit Festival 2024 by MOC จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11-15 เมษายน 2567 ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิการวมทั้งสิ้น 5 วันค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นมาโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ซึ่งมาจัดบูธไทยฟู้ดที่สนามหลวงนะครับให้พี่น้องประชาชนที่มาท่องเที่ยวสนามหลวงเนี่ยได้มาชิมผลไม้สดๆของเมืองไทยนะครับเดือนเมษายนเป็นจุดเริ่มต้นของการออกผลไม้ไทยที่บูธของไทยฟู้ดเนี่ยนะครับผลไม้ไทยในวันนี้มีทั้งผลไม้สดมีทั้งการแปรรูปมีทั้งทำเป็นไอศกรีมหลายๆอย่างด้วยกันนะครับงั้นขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาท่องเที่ยวที่สนามหลวงหรือเดินทางมาที่ สนามหลวงแห่งนี้นะครับมาซื้อผลไม้นะครับเรามีด้วยกันหลายอย่างทีเดียว กลับเรียนอย่างนี้ครับว่าการ ทำให้ผลไม้ไทยเนี่ยนะครับมีราคาที่ดีขึ้นมันมี2แนวด้วยกันหนึ่งก็คือส่งเสริมการส่งออกสองก็คือส่งเสริมให้คนไทยบริโภคผลไม้ไทยในวันนี้นะครับ ที่บูธแห่งนี้ก็คือเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนั้นมาร่วมการบริโภคผลไม้ไทยซึ่งผลไม้ไทยเป็นผลไม้เมืองร้อนที่อร่อยนะครับมีความหอมนุ่มนวลมีรสชาติที่หวาน อร่อยนะครับอร่อยกว่าผลไม้เมืองหนาวซึ่งมีความแข็งมีเปลือกบางๆแต่มีความแข็งงั้นเชิญที่บูธของไทยฟู้ดนะครับในวันนี้เรามีด้วยกันหลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้สดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้มีทั้งแฟนซีมีทั้งข้าวเหนียวนะครับมีน้ำแข็งใสเป็นเกล็ดหิมะมีสมูทตี้มีทั้งไอศครีมแล้วก็เค้กแล้วก็มีการแปรรูปนะครับแล้วก็มีการคั้นเป็นน้ำดื่มต่างๆงั้นมาที่นี่นะครับได้ลิ้มรส ผลไม้ไทยในทุกๆรูปแบบสิ่งสำคัญก็คือทุกบาททุกสตางค์นะครับรายได้กลับไปยังพี่น้องเกษตรกรคนไทยด้วยกันงั้นเรามาช่วยกันบริโภคผลไม้ไทยนอกจากงานในวันนี้ที่มีถึงวันที่ 11 ถึงวันที่ 5 แล้วนะครับ เลยจากงานนี้ไปที่ไหนก็เราก็บริโภคผลไม้ไทยช่วยคนไทยช่วยเกษตรกรไทยครับ คุณภาพที่มาในวันนี้ครับตรงจากสวนและเป็นผลไม้ที่เราคัดเกรดมานะครับในราคาที่ย่อมเยาถ้าไปเดินชมเมื่อกี้จะเห็นครับว่า ผลไม้ในแต่ละชนิดเนี่ยบางลูกเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นขายในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่ในราคาที่ย่อมเยานะครับก็เชิญชวนนะครับมาท่องเที่ยวแล้วก็มาที่ไทยฟู้ดของกรมค้าภายในแห่งนี้นะครับแล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับว่า ไม่ว่าจะช่วงไหนผลไม้ไทยออกเรามาบริโภคผลไม้ไทยผลไม้เมืองร้อนที่มีความอร่อยนะครับและเชื่อครับว่าจะช่วยเหลือให้พี่น้องเกษตรกรคนไทยมีรายได้ที่ดีขึ้นเป็นการส่งเสริมให้เขาเติบโตอย่างยั่งยืนครับ